ยินดีต้อนรับกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้มีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อมูลผู้ขอรับการประเมินข้าพเจ้านางสุพนีหมอดีตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการกลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัยโรงเรียนบ้านสะประทีปสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสามเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อายุ สามสิบเจ็ด ปี บรรจุเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านวังรงใหญ่สามัคคี ตำบลวังรงใหญ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ได้รับการแต่งตั้งเป็นครูชำนาญการเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านสะประทีปปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการกลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัยโรงเรียนบ้านสะประทีปตำบลเสริงสางอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสามอายุราชการ แปด ปี เก้า เดือน ประวัติการศึกษาจบระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านหนองหลักศิลาตำบลเสริงสางอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จบระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสิงหวิทยาคมตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จบระดับปริญญาตรีคณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาปฐมวัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หน้าที่พิเศษ หนึ่ง งานการเงินทำหน้าที่ฝ่ายบัญชี สอง งานอาหารเสริมนมวงเล็บนมโรงเรียน สาม ครูเวรประจำวันพฤหัสบดีงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสัพพที่ภาระงานในหน้าที่ครูผู้สอน หนึ่ง หัวหน้ากลุ่มสาระระดับปฐมวัย สอง ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สาม ม สาม งานวิชาการฝ่ายอนุบาล สอนทุกกลุ่มประสบการณ์ ประจำชั้นอนุบาลปีที่สาม รวมจำนวนชั่วโมงสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ชั่วโมงการปฏิบัติงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้ามีชั่วโมงการปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง ชั่วโมงตามตารางสอนจำนวน หนึ่งพัน ชั่วโมง สอง งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ไม่รวม พี แอล ซี จำนวน หนึ่งร้อย ชั่วโมง สาม การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี จำนวน แปดสิบ ชั่วโมง สี่ การตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน หนึ่งร้อย ชั่วโมง รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ชั่วโมง การพัฒนาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้าไม่ได้รับการพัฒนาตามวิทยาฐานะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ผ่านการพัฒนาจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง ตามบทเฉพาะการหลักเกณฑ์ ว ยี่สิบสอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือทำ พี แอล ซี เพิ่มเติมจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง และได้แนบรวบรวมไว้ด้านท้ายของเรื่องในรายงานการจัดการมีส่วนร่วมในชุมชนวิชาชีพทางการเรียนรู้ พี แอล ซี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรียบร้อยแล้ว การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและหรือการพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย โดยมีการนำมาวิเคราะห์มาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ และตัวบ่งชี้ เพื่อกำหนดสภาพที่พึงประสงค์ มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ รวมทั้งมีการประเมินความสอดคล้องกับมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามตัวบ่งชี้ที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำและพัฒนาหน่วยการจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สาระที่ควรเรียนรู้ และเหมาะสมกับเด็กตามบริบทของสถานศึกษา และบริบทของท้องถิ่นต่างๆ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง การจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ เพื่อกำหนดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ล่วงหน้าอย่างเต็มระบบและเป็นลายลักษณ์อักษร ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จุดสองจุดสาม กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้โดยการใช้แผนการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการ โดยวิธีการสอนที่หลากหลาย มีประสิทธิภาพ เน้นเด็กเป็นสำคัญ เน้นการเรียนปนเล่น เพื่อให้บรรลุตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสี่ คุณภาพของเด็ก ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตอบสนองต่อความสนใจของเด็ก เน้นเด็กเป็นสำคัญ ส่งผลให้เด็กมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามตัวบ่งชี้ ตามสภาพที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม การสร้างและการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ เพื่อนำไปใช้ในการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ที่เหมาะสมกับเด็ก โดยสอดคล้องกับเนื้อหาสาระ ตามมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวบ่งชี้ และสภาพที่พึงประสงค์ โดยเน้นเด็กเป็นสำคัญ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมกับเด็ก สอดคล้องกับมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ สภาพที่พึงประสงค์ โดยการสังเกตและประเมินตามสภาพจริง เพื่อนำผลที่ได้ไปใช้ปรับปรุงพัฒนาการของเด็กให้เหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า การวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียนด้วยกระบวนการการแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดประสบการณ์อย่างเป็นระบบที่ส่งผลต่อคุณภาพของเด็กเป็นไปตามศักยภาพ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยเด็กมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดห้องเรียน รักษาความสะอาดในห้องเรียน สร้างบรรยากาศให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้เด็กเรียนอย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ตลอดจนส่งเสริมให้เด็กเกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือเด็ก ข้าพเจ้าดำเนินการดูแลช่วยเหลือเด็กอย่างเป็นระบบ โดยออกเยี่ยมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง ดำเนินการดูแลช่วยเหลือเด็กอย่างสม่ำเสมอ แก้ปัญหาเด็กเป็นรายบุคคล ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำวิชา ข้าพเจ้าดำเนินการรวบรวมข้อมูลของเด็กในทุกด้าน ผ่านการวิเคราะห์สังเคราะห์อย่างเป็นระบบ มีความถูกต้องจนเป็นปัจจุบัน เป็นข้อมูลสารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาเด็กทั้งเด็กประจำชั้นและเด็กที่รับผิดชอบ ด้านที่สามด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองโดยได้จัดทำแผนการพัฒนาตนเองและได้ดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบสอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงานความต้องการของสถานศึกษาทำความเข้าใจตามนโยบายแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมพัฒนาวิชาชีพโดยการมีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี ในระดับสถานศึกษา มีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาของเด็ก ระบุปัญหา วิเคราะห์สาเหตุ ระดมความคิดเพื่อเสนอวิธีและทดลองวิธีการใช้แก้ปัญหามาสรุปผล โดยนำความรู้ทักษะจากการเรียนรู้และพัฒนาวิชาชีพมาพัฒนาการจัดประสบการณ์ให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณทุกคำแนะนำ ทุกข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนาการให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ